เจอหน้านี้แล้วเหรอ
อยากรู้จริงๆเหรอ
ก็ที่ทั้งบริษัทรอแกอยู่เนี่ย ฉันอยากรู้จริงๆ ว่ามันจบหรือยัง สรุปเจอไหม ปมเรื่องแม่แกจะได้หายสักที
ต้องเป็นคนแบบไหนวะ ที่เอาปมเรื่องแม่คนอื่นมาใช้เพื่อให้ตัวเองจะได้อยู่ในแสงบ้างอะ สุดมากเลยว่ะสุดมาก
เมื่อไหร่แกจะได้เข้าใจสักทีวะ ว่าเขาทิ้งแก
ชีวิตผมมันมีปมแค่นี้พี่ย้ำหรือไงวะ นี่ ไอ้เรื่องที่พี่ไม่เคยเป็นที่ต้องการของคุณตา บริษัทไม่เคยเห็นค่า ผมไม่ยังไม่เคยพูดเลย ไอ้วี ไอ้นนท์ จริงๆพี่ไม่เห็นต้องทำถึงขนาดนี้เลยนะ แค่บริษัทเอง
แค่บริษัทเอง สำหรับแก มันไม่แค่บริษัท แกไม่เคยต้องพยายาม แต่สำหรับฉัน มันคือทั้งชีวิตที่ฉันต้องทุ่มเท ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน สร้างโปรเจกต์บ้าบออยู่ตลอดเวลาเพื่อแค่ให้คุณตายอมรับ แกมองไม่เห็นใช่ไหม เราเคยรู้ไหม ว่าการถูกมองไม่เห็นมันรู้สึกยังไง โคตรเหนื่อย
งั้น ถ้าพี่เหนื่อยกับมันมากนะก็ พี่เอาไปได้เลย ผมเชื่อจริงๆ ผมเชื่อว่าพี่ทำได้ แต่ขอร้อง อย่ามายุ่งกับคนของผม อย่ามายุ่งกับแม่ อย่ามายุ่งกับมิลิน อย่าเอาความเจ็บปวดของตัวเอง มาทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนไปด้วย